ขนาดนั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้องนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง แฟนเราเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม เราจะมา เปิดตัวผู้ชายคนนี้นะคะ เล่นเกมพี่ชื่ออะไร ลองขอพี่สาธิตก่อนละกัน เป็นชื่อเกมพี่ชื่ออะไรมากันเลยครับ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเท่ พี่ชื่อเท่ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ ทำแล้วสบายใจดี ทำแล้วสบายใจดี อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ผู้ชายคนนี้กันพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
พี่ตองค่ะ
พี่ชื่อตอง ชอบทำท่า อย่างนี้ อย่างนี้นี่ พี่ชื่อตอง พี่ชื่อตองชอบทำท่า อย่างนี้ ขาน้อง เอากันเลย
จริง
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ปวดขา
ปิดเลย ไม่ไหวแล้ว